ไมค์ให้ดิฉันพูดนิดนึง
ผมไม่ให้แล้วครับกรุณานั่งลงครับ กรุณานั่งลง
ท่านประธานคะดิฉันประท้วงท่านประธานค่ะท่านประธานต้องควบคุมการประชุมให้เป็นกลาง
นิดหนึ่งอย่าเริ่มไปถึงเรื่องนั้น แล้วนี่ ไม่ใช่ควบคุมการประชุมหรอครับมีประโยชน์อะไรไหมอาจารย์ลันตนาครับ มีประโยชน์อะไรไหมที่ผมเป็นประธานนะ จะไปเข้าข้างคนนั้นคนนี้ประท้วงผมเรื่องอะไรครับ
การควบคุมการประชุมครับท่านประธาน
ผมผิดข้อบังคับข้อไหน
ท่านประธานครับ ข้อ5ครับในการควบคุมการประชุมให้เป็นด้วยความเรียบร้อยครับท่านไม่สามารถวินิจฉัยได้ด้วยการบอกว่าพูดเรื่องนี้เดี๋ยวก็จะมีคนประท้วงกันไปประท้วงกันมานะครับ
นะ ข้อ 5 เรื่องอะไร ก็มีคำว่าเราไม่เอาแพ้ชนะกัน มันกระทบกระเทือนกันกระบวนการเยอะแยะเขากำลังไต่สวนอยู่ผมจะไม่ยอมครับเรื่องแบบนี้ผมให้เกียรติทุกคนแต่ท่านต้องให้เกียรติประธานบ้าง ผมไม่อยากให้มีการประท้วงกลับไปกลับมา โดยที่ไม่ได้เดินหน้าต่อไปเดี๋ยวเราจะเดินหน้าต่อไปเยอะสวก็จะอภิปราย ท่านรัฐมนตรีก็จะตอบ สมาชิกก็จะอภิปรายต่อผมขอความกรุณานะครับ นะคนเป็นประธานไม่อยากที่จะ ทำอะไรที่ไม่เป็นธรรมกับใครนะครับคุณกวุฒิมีอะไรครับ
ผมประท้วงท่านประธานเราข้อ5นะครับ
ประท้วงผมเรื่องอะไรครับ
การควบคุมการประชุมครับท่านประธาน
ผมผิดข้อบังคับข้อไหน
ท่านประธานครับ ข้อ5ครับในการควบคุมการประชุมให้เป็นด้วยความเรียบร้อยครับท่านประธาน
นะ ข้อ 5 เรื่องอะไร ข้อ5เรื่องอะไรครับ
ท่านฟังผม
ก็นั่งฟังอยู่ฮะผมนั่งฟังอยู่ครับ
ท่านฟังผมอธิบายหน่อยได้ไหมครับ
อธิบายอะไรข้อ5ก็บอกมาเลยครับข้อ5ผมผิดยังไงฮะ
ท่านประธานเพิ่งอธิบายข้อ5ไปเมื่อสักครู่ครับว่าท่านต้องการให้การประชุมเป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
ครับก็นี่ก็พยายามที่พูดไปดูความว่าท่านบอกท่านพูดทางนี้ประท้วง ทางนี้ประท้วงเห็นว่าเรียบร้อยไหมครับ
ผมถามท่านคำเดียวนะครับถ้าท่านประธานใช้ตรรกะแบบนี้นะครับถ้าท่านรัฐมนตรีลุกขึ้นชี้แจงสักคนหนึ่งผมให้พรรคผมลุกขึ้นประท้วง10คนท่านจะให้รัฐมนตรีนั่งไหมครับ
ยังไงนะท่านว่า
ถ้าท่านรัฐมนตรีถ้าท่านนายกรัฐมนตรีลุกขึ้นมาชี้แจงผมให้พรรคผมลุกขึ้นประท้วง10คนท่านจะให้ท่านนายกรัฐมนตรีนั่งไหมครับเพราะเดี๋ยวการประชุมไม่เรียบร้อย ท่านไม่สามารถวินิจฉัยได้ด้วยการบอกว่าพูดเรื่องนี้เดี๋ยวก็จะมีคนประท้วงกันไปประท้วงกันมานะครับ
ก็มีคำว่าเราไม่เอาแพ้ชนะกัน เราไม่เอาแพ้ชนะเอาเรื่องเหตุผล
ท่านเป็นประธานรัฐสภาเนี่ยท่านต้องยืนยันว่าเรื่องนี้เกี่ยวข้องกับการแถลงนโยบายหรือไม่ การลงรายละเอียดอะไรเดี๋ยวท่าน
ท่าน
รัฐมนตรีก็จะชี้แจงเองครับ
เดี๋ยวท่านประกอบวุฒิผมปล่อยให้วายโยพูดแล้วอย่าง พูดไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ในเรื่องหัวสวนี่ครับ หรือจะพูดอีกนานเท่าไหร่ถ้าพูดเพื่อให้มีการประท้วงตลอดเนี่ย ทำได้หรือครับ ทำได้เลยครับผมให้ไปพูดแล้วผมว่าอาจจะประมาณนะครึ่งชั่วโมงที่10 นาทีผมจะให้พูดเรื่องนี้สัก5 นาทีได้ไหม ก็เอาพูดเรื่องรายละเอียดท่านบอกรัฐบาลไม่ดูแลยังไงยังไงแต่ว่าท่านเอาเรื่องวิธีการฮั้วต่างๆเนี่ย มันกระทบกระเทือนกันกระบวนการเยอะแยะเขากำลังไต่สวนอยู่ผมจะไม่ยอมครับเรื่องแบบนี้ ผมเข้าใจดีครับ ทำไมผมจะไม่เข้าใจพวกเรา ผมก็เข้าใจแล้วผมก็ไม่ใช่อยากให้มีการฮั้วหรือไม่ให้มีการฮั้ว แต่มัน ที่ประชุมต้องเคารพกติกา และประธานต้องทำหน้าที่เรื่องนี้ นะครับขอความกรุณาครับคุณประกรณ์วุฒิครับท่านก็เป็นผู้ใหญ่ผมก็ให้เกียรติให้ความเคารพท่านนะฮะในฐานะที่เป็นประธานวิปผมให้เกียรติตลอดเวลาผมให้เกียรติทุกคนแต่ท่านต้องให้เกียรติประธานบ้างจะไปบอกประธานไม่ให้ความยุติธรรมเรื่องอะไรครับ ผมจะไม่ให้ความยุติธรรม มันเรื่องอะไรครับไม่มีครับแต่ประท้วงไปมานั่นคือ สิ่งที่มันเกิดปัญหานะครับเอาคุณวายโยพูดต่อนิดหนึ่งใจเย็นลึกไปถึงเรื่องนั้น
ท่านประธานคะเดชประท้วงท่านประธานค่ะ
เรื่องอะไรครับ
ค่ะถ้าขอประท้วงท่านประธานข้อที่5ค่ะ เดชนันทนานันทวโรภาสค่ะ
เอาเรื่องอะไรครับ ครับ
ท่านประธานต้องควบคุมการประชุมให้เป็นกลาง
เอาแล้วนี่ ไม่ใช่ควบคุมการประชุมหรือครับ ที่ทำหน้าที่นี่ไม่ใช่ควบคุมการประชุมหรือครับ ท่านตอบผมที่ทำหน้าที่นี่ยอมให้เขาด่าเขาว่าเนี่ยไม่ใช่หน้าที่ควบคุมการประชุมหรือฮะ
กำลังจะอธิบายว่าท่านประธานไม่เป็นกลางท่านกำลังที่จะ ทำ
ความเป็นกลางมันอยู่ที่ ใครยืนข้างไหน ใครยืนข้างซ้ายก็บอกว่า เข้าข้างฝ่ายขวา นะฝ่ายขวาก็บอกเข้าข้างซ้าย ไม่มีหรอกครับไม่มีประโยชน์อะไรไหมอาจารย์นันทนาครับ มีประโยชน์อะไรไหมที่ผมเป็นประธานนะ จะไปเข้าข้างคนนั้นคนนี้แล้วไปตัดโอกาสคนนั้นคนนี้ มีประโยชน์อะไรไหมครับ ในส่วนผมหรือเกี่ยวข้องอะไร ผมก็ต้องให้โอกาสและสำคัญที่สุดคือประชาชนกำลังฟัง การประชุมไม่ใช่ฟังการประท้วง ประชาชนเขาฟังการประชุมตลอดไม่ใช่อยากจะประท้วง และเห็นการประท้วงเป็นเรื่องนี้ท่านรอสักครู่ครับใจเย็นๆเดี๋ยวท่านอภิปรายได้ครับเดี๋ยว นะท่านอภิปรายได้เมื่อช่วงของท่านอภิปรายผมก็จะให้ท่านอภิปรายครับ
ไม่ให้ดิฉันพูดนิดนึง
ผมไม่ให้แล้วครับกรุณานั่งลงครับ กรุณานั่งลง ครับคุณวายโยเชิญครับเอาให้มันเหมาะสมเอาสักเล็กน้อยพอแล้วเอาเรื่องรัฐบาลพอ ประท้วงเชิญครับกันโนครับ
ท่านประธานที่เคารพผมสุกโนมัทา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา ผม เห็นการทำงานของพวกเราในวันนี้ผมเข้าใจ ผมอยากให้ทุกคนเคารพในการตัดสินการ คำวินิจฉัยของท่านประธานด้วยเพื่อให้การประชุมสภาดำเนินไป ด้วยความเป็นธรรมการไปตราว่า ประธานไม่วางตัวเป็นกลางนั้นผมถือว่า เป็นการใช้ข้อบังคับที่ไม่ถูกต้องขออยากให้ท่านประธาน ดำเนินการการประชุมตามระเบียบข้อบังคับต่อไปครับขอบคุณครับ
ครับ ครับครับครับ ครับก็เชิญครับคุณวายโยคุณวายโยช่วยเข้าใจผมด้วยนะฮะ
ท่านประธานครับ
ขอให้ท่านอภิปราย อย่าไปยืดเยื้อถึงวิธีการหัว เพราะผมวินิจฉัยแล้ว นะครับท่านอภิปรายต่อไปว่าอยากให้รัฐบาลทำยังไงรัฐบาลทำยังไงไม่ดีท่านผู้นำฝ่ายค้านเชิญครับ
ขอบคุณท่านประธานครับผมณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรครับผมเป็นหนึ่งคนที่เคารพท่านประธานเสมอมานะครับแล้วก็อยากให้ท่านประธานกำกับดูแลการประชุมโดยยึดข้อบังคับอย่างเคร่งครัด ข้อบังคับในที่นี้ครับเพื่อนสมาชิกรัฐสภาไม่ว่าจะมาจากฝ่ายใดก็ตาม ถ้าจะลุกขึ้นประท้วงในห้องประชุมแห่งนี้ประการแรกครับ คุณหมอวายโยได้ใช้สิทธิพาดพิงพวกเขาตรงไหน ทำให้เขาเสียหายตรงไหนครับ ประการที่2ครับถ้าจะลุกขึ้นประท้วงก็ต้องดูที่เนื้อหาสาระที่คุณหมอวายโยได้ลุกขึ้นอภิปรายอยู่นอกกรอบญัตติหรือไม่ พูดชัดเจนครับว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องของนโยบายในเรื่องของนิติธรรม แล้วเพื่อนสมาชิกรัฐสภาก็ต่างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐครับ นโยบายของรัฐบาลก็เขียนไว้ชัดว่าถ้าเจ้าหน้าที่รัฐใช้อำนาจเพื่อแสวงหาผลประโยชน์หรือเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์ตัวเองโดยมิชอบเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีต้องชี้แจงครับไม่ใช่เพื่อนสมาชิกรัฐสภาจะมาชี้แจงแทนรัฐบาล ก็ด้วยความเคารพท่านประธานจริงๆครับไม่ว่าใครจะประท้วงอย่างไรเป็นสิทธิ์ของเขาอยากให้ท่านประธานตีความข้อบังคับโดยเคร่งครัดครับขอบคุณครับ
ครับผมพยายามดำเนินการครับแต่ <coughs> ก็ท่านวุฒิสมาชิกก็ไม่ได้ชี้แจงเดี๋ยวไปถึงเวลา